เปิดแป๊บเดียวไอ้น้ำขึ้นแบบนี้เลยครับสำหรับเจ้าพัดลมพกพา GOOJODOQ Turbofan Zefiro พัดลมตัวล่าสุดจาก GOOJODOQ ที่มีแผ่นประคบเย็นในตัวอากาศเริ่มร้อนแบบนี้คนขี้ร้อนอย่างผมเอามาแปะๆตรงคอแบบนี้โคตรชื่นใจ
มีแบตในตัวถึง สี่พัน มิลลิแอมป์อาวใช้งานได้ยาวสูงสุดถึง สิบสองชั่วโมง
เปิดมาในกล่องนอกจากตัวพัดลมเขาก็มีสายคล้องกับสายชาร์จแบบนี้มาให้ด้วยแนะนำเลยสายคล้องต้องใช้นะครับออกไปข้างนอกห้อยคอหรือใส่กระเป๋ากางเกงแล้วคล้องมือแบบนี้สะดวกมากๆใครที่คาดหวังว่าราคาแค่นี้งานจะห่วยบอกเลยผิดหวังเพราะสีที่ผมเลือก
ครับ
Storm Grey นี่มันสวยมากๆ
texture เทาๆที่เห็นทั้งหมดตรงนี้ครับมันจะมีความหนึบๆจับถนัดมือมาก
สามารถถือใช้งานหรือวางแบบนี้ก็ได้เพราะฐานด้านล่างมียางกันลื่นวางได้แบบนี้เลยสองโหมดนะครับกดสวิตช์
มี
off เป็น on จะเปิดแค่พัดลมดันสวิตช์อีก step จะเป็นโหมดน้ำแข็งจะเปิดการทำงานของชุดทำความเย็นเปิดแป๊บเดียวไอ้น้ำขึ้นแบบนี้เลยครับเอาไว้ประคบจุดที่ไวต่อความร้อนพวกคอหรือข้อพับเนี่ยโคตรดีจอแสดงแบตเตอรี่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ด้านหน้าพัดลมปุ่มบวกปุ่มลบเพื่อเพิ่มความเร็วลมได้ถึงหกระดับโดยการปรับทีละยี่สิบจนถึงร้อยอยากปรับละเอียดกดปุ่มบวกหรือปุ่มลบค้างเอาครับใช้งานโคตรเนื่องจากแบตที่ให้มาถึง
มี มี ง่าย
สี่พัน มิลลิแอมป์อาวทำให้ใช้งานได้ยาวๆสูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมง
แต่ถ้าพี่เล่นเปิดสุดทุกทางแบบนี้สองชั่วโมงแบตหมดแน่นอนครับ
ใกล้หน้าร้อนแล้วนอกจากร่มก็พัดลมติดมือถือนี่แหละที่ขาดตลาดไปปีก่อนถ้าอยากได้ผมแนะนำให้รีบกดด่วนๆเลยครับที่ตะกร้าตรงนี้